ดีๆมาสักที่หนึ่งนี่แหละมาร์กเสร็จแล้วหน้านิ่มหน้าเนียนขาวกระจ่างใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จุดด่างดำริ้วรอยลดลงนะคะฝากไว้ด้วยมาร์คทองคำอุ้มรักนะคะอยู่ตะกร้าที่ เดี๋ยวดูตะกร้าก่อน ตะกร้าที่ไหนลูกพี่ อยู่ตะกร้าที่1ตะกร้าที่2คือปักหมุดที่สบู่วันนี้เราโชว์ที่สบู่3ก้อน275นะคะ มาร์ค675 2หลอดนะปกติแล้วพาราน้องอยู่ที่490 1หลอดใช้ได้10ครั้งแต่2หลอด ตอนนี้อยู่ที่675จิ้มไปเลยนะคะใช้ได้20ครั้งขึ้นไปนะ กาแฟอยู่ตะกร้าที่3ที่4เปิดที่2กระสอบ เปิดที่2กระสอบ1กระสอบมี10ซองน้อยอยู่ข้างในใครที่กินวันละ1ซอง ตอนเช้าแค่ต้องการแค่ระบบขับถ่ายก็คือวันละ1ซองก็พอใครอยากจ่อยก็คือ2ถึง3ซองได้เลยก็จิ้มได้เลยค่ะ2กระสอบ295นะปกติเปิดพารามาที่390นะ1ห่อ390นะคะ1กระสอบแต่ว่าตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่295ได้2กระสอบ จัดโปรอยู่ที่295 2กระสอบตะกร้าที่3ที่4เราจัดโปรอยู่แค่2ตะกร้า นะคะ ตะกร้าที่2ปักหมุดคือสบู่นะคะจิ้มได้เลยขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปหาเนี่ยมากินก่อน จะตักแกงละ จิ้มตามสบายจิ้มนะ มือขลาดลง อย่าออกนะ นะ ถอยออกนี่ดี มาเลยป้าป้า ว่าฝ้าลอยออกดีดี มานะคะมา จิ้มมาจิ้มมา มาร์คใช้ดีค่ะหน้าใสมากขอบคุณน้องลุงค่ะ ใครอยากเป็นตัวแทนนะคะดึงตะกร้า ในอุ้มรักช็อปได้เลยตะกร้ายังมี จะกินข้าวเดี๋ยวจะตักแกงมาให้ดู กินก้อนหมูเลยเด้อ กระซังอ้าย น้ำแกงร้อนๆฟักทอง ฟักทองทุกคนมั่นคัก แกงเผ็ดฟักทอง แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองนะคะน้ำเน้นๆจะเล่นๆเอาฟักทองเยอะๆอู้ ทุกคน แต่แซ่บปะ จะกินกับข้าวปุ้น สรุปเคาะแล้วนะคะจะกินกับข้าวปุ้น กินกับข้าวปุ้นได้พี่น้อง ข้าวปุ้นข้าวปุ้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นางตั้งแต่แม่สั่งมาทีเดียว หน้าใสไร้ริ้วรอยรูขุมขนกระชับแต่งหน้าติด ทนแต่งหน้าเนียนนะคะเซตหน้าเนียนเลยคู่นี้คือสบู่อุ้มรักกับมาร์ค เปิดผิวที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะบำรุงต่อไปนะคะสกินแค่เดี๋ยวเดินเซรั่มตอนนี้เราปรับ พัฒนาสูตรนะคะเราขายอลิสมานานแล้ว เราก็จะพัฒนาสูตร กินขอบคุณ กับอันนี้ กับแกง เผ็ดฟักทองมันสามารถกินกับข้าวปุ้นได้ใช่ไหม ทำเป็นแอปถามก็มึงจะกินอยู่นี่ไง มันไม่มีอะไรเป็นกฎตายตัวที่จะมาบอกว่าห้ามกินใช่ไหม ห้ามกินกับข้าวปุ้นนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ากินได้ ทุกคน แซ่บอีหลี ถึงมากอ่ะ อุ้มรักทำถึงอะรสชาติดีมาก เผ็ดถึงเครื่อง เผ็ดหวาน อร่อยแกงเผ็ดผู้ใดไม่ได้กินไม่ได้เสียใจ เมื่อนั้นเอาแกงเผ็ดไอ้มา ลูกบอกเขาต้องปรุงเพิ่มเพราะ ความจัดจ้าน มันต้องมีเราปรุงเพิ่มว้าว ทุกคนอยากให้ได้ชิม ราดแบบนี้เลย ใส่ให้ผักกระถิ่นมา ฟ้าขอมาไปฟ้า ต้องฟ้า ไม่หาค่ะ ห้วยให้ผักกระถิน กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวจะเอาใส่ตู้แล้วลุงกับมากินกับข้าวปุ้น แมน อะไรรู้ไหมเม็ดผักกระถิน กินโชว์ตรงนี้เลยจิ้มได้เลยนะคะ จิ้มได้เลยนี่คืออาหารมื้อแรกไหมเพราะว่าเมื่อเช้ากินกล้วยหอมกับโยเกิร์ตแล้วก็ยังไม่กินข้าวเลยก็ชิมขนมเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้ อาหารมื้อแรกถึงจะเป็นไขมันแต่เราไม่กลัวนะคะ เรามีกาแฟอุ้มรักเป็นตัวช่วยกินตอนไหนก็คือ มันก็ช่วยเราตอนนั้นแหละ ช่วยได้ถึง5 ชั่วโมงเลยคุมได้ถึง5 ชั่วโมงเดี๋ยวโรยเม็ดผักกระถินกัน ทำไมมันต้องกินกับแบบนี้เหรอ มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลอีกแล้วเนาะคือว่าละ อะไรกินไม่ได้อูฟ้า เอาไหมเนี่ย คนกินยังไงอยากกินกาแฟคุมหิวได้ดีมากสบู่หน้าขาวใสเนียนวันนี้ข้าวสั่งกาแฟเย็นสั่งสบู่ค่ะพอใจสินค้ามากๆขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณมากๆอันนี้คือสินค้าที่ลูกค้ารีวิวเอง แล้วก็ รีวิวแล้วก็ request กันต่อเนื่อง สั่งมีการสั่งตลอดเวลา ขอบคุณนะคะถึงจะเป็นแบรนด์เล็กๆแต่เราก็ ทำให้ลูกค้าประทับใจได้ขอบคุณมากๆแล้วมันเห็นผลจริงดูกินขนาดนี้ กินข้าวปุ้นกิน นี่แกงเผ็ด ข้าวปุ้น โอ้ยจะเป็นเบิงยาก เบิงมุมนี่ก็ได้ ชิมเลยละกัน เรามีตัวช่วยไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวจะชิม ก่อนอื่น กินกับข้าวก็คือเลือด อร่อยแบบไม่ต้องสืบ ถึงเครื่องถึงรส มันเป็นข้าวปุ้นได้ดีทุกอย่างลุงลองหมดแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณรีวิวดีๆจากน้องสาว มันเข้ากันยุติว่า แกงฟักทองใส่ไอ้นี่ ข้าวปุ้นแล้วใส่โอ้ยเม็ดผักกระถินอีกส่วน จิ้มมาได้เลยค่ะตอนนี้เรา ปักหมุดอยู่ที่ตะกร้าที่2สบู่นะคะสบู่หน้าใส ขันหมากินได้ก็ให้กินแล้วลูกเอ้ยมันเผ็ด กินยังก็จะสู่อยากน้ำลาย มันเผ็ดมันเผ็ดมันจะเผ็ด กลัวอยากน้ำตัวตอนไม่เห็นมันกับพวกบอกว่าแสบโพดแสบโพด เบ้าแล้วเบ้าอยู่สันมาจากความเฮ็ดแสบยังสิกูก็อยากกันตัว เออมาแสบแบบมีมาแสบ นี่มีมาแสบเลย สวัสดีค่ะ มาค่ะก่อนจะไปดูลูกสาวมาเร็ว มาจิ้มมาจิ้มใครถามหาสบู่ ปักหมุดให้แล้ว มันมาแสบแม่ตัวอีหละ หิวน้ำเด้อแสบพี่ย้องแสบเอาเบาแสบกับอะไรมีขยักเหรอ แม่ตัวลอยอีหล่าว่ามันแสบ สู อะไรก็อยากน้ำมันเผ็ดมันไม่อร่อยหรอกนี่นี่นี่หมากินไม่ได้นะ มากินอันนี้มากินแกงนี่ก่อน จะหาของป่าหาเห็ดขมไปฝาก ค้อนกับตาค่ะป้าตีน้อง ขอบคุณค่ะพี่สิริพรขอบคุณนะคะได้รับกาแฟแล้วสี่สั่งอีก10ชงกินทั้งบ้านขอบคุณค่ะ อยากสวยอยาก ดูดี ต้องอุ้มรักนะคะ จากภายในสู่ภายนอก กาแฟก็กินแล้วทำให้จ่อย จ่อยบ่พ่อผิวดีพร้อม เสริมทับด้วยอีกสบู่ ผิวใสจริงลูกใครเป็นสิววัยรุ่นนะคะเริ่มวัยรุ่นเป็นสิวเป็นฝ้า สบู่กับน้ำ ต้องให้เขาลองมาร์กด้วยนะคะพี่เพชรขอบคุณนะคะพี่เพชร ใครอยากเป็นตัวแทนทักมาได้เลยนะคะ ใช้ดีอยากเป็นตัวแทน บอกต่อได้เลย หาเที่ยวตลาดโอ้ย มันเป็นยัง มาจะเจได้กิน ลาบเห็ดขมป่ะ ไม่ว่าเราอยาก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเห็ดขม ค่อยมากินไปนั่น เห็ดตับเต้ามันก็อยากโอ้ยเป็นแนวอยากกันเนาะ นี่พี่ปวบอยากนั่นอยากนี่ ไม่ถั่วเดียวให้ก่อน ว้าเสียบเสียบทั้งเผ็ดทั้งรสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง โอ้ยอยากให้เด็กน้อยได้มากินเด็กน้อยสองคนมันพากันว่า ยุกิพันโทพี่ไปแม่ทำอร่อยมากพี่แกงเผ็ด พี่ต้องได้กินเดี๋ยวแม่ทำกินเอง แต่ย่ำกูเฮ็ดซุปไปใส่บัตรซุปเข้าไปเลยมากินซุปไปงานเบิดบัตร ย่ำแม่เฮ็ดแล้วพากันไปงานเบิด ไม่ได้กินดอก โรงเรียนจะมากินดึกๆกลับมากินหมดแล้วก็ซื้อผ้ากันไปอ่ะ ยุกิก็น่าจะถึงดึกอะ ไม่เป็นไรเอาเข้าตู้แล้วก็อุ่นให้อีก แล้วก็เป็นเงียนหรอกเพราะว่าใส่ทัพพี่ตักอยู่ใส่ พี่นี่แหละน้องเส้นเห็ดขม ท่านไปบ้านดุงได้ยากปูย่างกับปลายุค่ารถ ลูกบอกต้องเป็น FC อุ้มรักเหมือนแม่แล้วเห็นแม่ดูดีขึ้นขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณนะคะยินดีค่ะยินดี ใครเป็น FC อุ้มรักก็ต้องสวย ฉันบอกกินมาสั่น กะทินะมันล้วนๆนะ กินเดี๋ยวมันออกค่ะไม่ต้องห่วง เพราะกาแฟที่เรากินไปไว้แล้ว เขาทำงานอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่จันทิมาสวัสดีแม่วันค่ะ พี่มาพี่มา หนูพี่อุ่มสาบอกเห็ดกลม มากินเห็ดทุกชนิดหนู ยกเว้นเห็ดเมา โอ้ย มากินเห็ดทุกชนิดเตี้ยน่ะยกเว้นเห็ดเมาเด้อ สวัสดีพี่นงนุชค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีป้า อีนางอันนี้เห็นเขากินเสียบกากสัว นั่งยองจากความนี่แหละมันยองยองแม่นจากความนี่แหละ พระอีนางอันนี้แม่สัว ทำถึงอีหลี อยากให้ พี่พี่แม่แม่ทุกคนได้กิน เห็ดคนกำลังออกปลาไหนหนู ออกอยู่ตลาดบ่ คือปลาไหน เอาจังสี่แกเขาต้องไปเก็บเห็ดอะไรล่ะ ปลา FC น้องยู FC อุ้มรักเนี่ย จัดทริปเก็บเห็ดกันไหม สวนหลวนะเจ้าเดี๋ยวสิ มีเอ็นเบิร์ดหวังเติมเครื่องมัน เออกับมันพี่น้อง สวัสดีโมเมค่ะ มาเที่ยวภูล้านดาวถามแม่อุ้มเขาเยอะเที่ยงแต่ขาดกาแฟไม่ได้พกติดตัว ขาดได้จากไหนเนาะพี่เพชรนี่เนาะ ต้องเอาไปน้ำเด้อมือหลัง อย่าขาดนะคะ ก็เอานั่นท่าเกือบ ดีขึ้นแล้ว แล้วก็กระเสียบอยู่กับว่าไปสร้างหัวมันเถอะ มันก่อนสิข้าเสียบอยู่ก่อนสิไม่ได้กินเกียงเวทก่อน สวัสดีค่ะพี่ป้อมที่ประวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชุติมาสวัสดีพี่แพรวาค่ะ ปักหมุดอยู่ที่สบู่นะคะตะกร้าที่2 3ก้อน275ปกติแล้วเราขายก้อนละ190นะ แต่วันนี้เราจัดโปร3ก้อน275จิ้มเอาเลยค่ะ ใช้แล้วหน้าใสสิวหาย ขัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาติ แก้แพ้แก้คัน น้ำผึ้งแท้ๆนะคะ สวัสดีพี่แต้มค่ะพี่แต้มมากินแกงเผ็ดแซ่บแซ่บ ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวต้องได้แกงให้ไปให้กินแล้ว ไหนมีงานเดี๋ยวแกงไปให้ ขอบคุณค่ะ สุดยอดพี่แต้ม บะอื้อกับมัน ทุกอย่างลงตัวอร่อยแซ่บเวอร์ บอกเลยสุดๆค่ะ ถึงก็ขับปุ่น โอ้ยเม็ดผักกระถินมาเนี่ยโอ้ย ฟ้าหยอกลูกดู ฟ้ามัน take care ลูกมัน มาเด้อมาเด้อโอ้เผ็ด เผ็ดแต่สะใจอ่ะอร่อยอ่ะ ถ้ากินเผ็ดบ่ได้มาแนะนำเด้อ ขอเฮ็ดเผ็ดอีหลี เด็กๆก็ชอบรสจัดจ้าน วันนั้นเขาได้มา แล้วก็ให้เราปรุงเพิ่ม แล้วคุณยูก็นำเสนอว่าแม่ทำอร่อยมากแม่ทำให้กินอีกหน่อยเสียง คุณพี่บอกอยากกินด้วย ทำงานคนละทิศคนละทาง ร้านเหงื่อไป ทั้งกินกาแฟ ทั้งซวงไข่ เหงื่อแตกภาพ สีซวงหรือที่บางเหงื่อ กินเผ็ดๆลงไปโอ้ สวงคัก สวงมากเลยค่ะ มันก็เห็นกินอยู่เลย แกงเผ็ดเขาเนาะแต่ว่าได้มาปรุง ใส่หวานอีกแน่แม่ใส่อีกแน่ก็ แซ่บปากแล้วนั่นแหละแล้วปรุงมันมาบอกแม่แซ่บปากแม่แต่พอเดียวมันต่อน <coughs> ถ้าได้มาชิมอันนี้นะรับรอง เลียมือ ยูกิว่าใครก็ทำแกงเผ็ด เท่าที่ไปกินมาแม่ทำอร่อยมากเพิ่นอวยแม่เพิ่นผัดกะเพราวันนั้นพี่บีก็มากินมันที่ ไปอุดรที่ไปเครื่อง